ทรงโมเดิร์นนะครับแต่เป็นชั้นครึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับนี่พ่อนุเห็นด่านฟ้าสวยๆแบบนี้นะครับไม่ค่อยมีคนจะทำเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับว่า
อ้ายว่าไหนวะ อ้ายสิเข้ามากินข้าวตรงนี้บ่
เข้าไปดูด้านในอันนี้ก็จะสูงกว่าพื้นนิดหน่อยนะครับผมเป็น3 step นะครับ ก็ขึ้นจากถนนไปนะครับแล้วก็เข้าบ้านนะครับ ตัวบ้านกว้าง8เมตรนะครับยาว16เมตรนะครับนี่3ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น2ห้องนอนตรงนี้พื้นที่ระเบียงนะครับ ระเบียงหน้าบ้านก็เป็น4x4นะครับ ยกพื้นขึ้นไปอีกประมาณ50เซนนะครับผม ครับผม ก็จะมีพื้นที่ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนะครับไว้สำหรับ สร้างเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าชิงช้าให้เด็กนั่งเล่นได้นะครับ ขออนุญาตเจ้าของบ้านเข้าบ้านกันนะครับ ครับนี่จะเป็นห้องนอนแรกนะครับผม ห้องนอนแรกอยู่หน้าบ้านนะครับ ทั้งหมดอันนี้ทำเป็น3ล็อกนะครับล็อกละ4x4หมดเลยนะครับ เข้าไปในบ้านครับนี่ โอ้ นี่เป็นหน้าต่างซ้ายมือนะครับอันนี้เป็นเข้ามาก็จะเป็นห้องโถงเลยนะครับ ผ้าม่านก็ อย่างสวยนะครับผมเป็นม่านกรองแสงกับม่านปิดแสงเลยนะครับ โอ้ค่อนข้างกว้างนะครับผมพื้นที่ในบ้านนะครับ โอ้ถือว่าสวยนะครับบ้านหลังใหญ่ดี8x16นะครับค่อนข้างกว้างเลยนะครับผม อ๋อนี่เป็นห้องโถงหมดเลยนะครับมีโคมไฟน่ารักน่ารักนะครับ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับผม เรียบทั้งหลังนะครับ อ๋อนี่ตอนแรกก็นึกว่าเป็นห้องนะครับก็จะเป็นโถงใหญ่เลยนะครับตรงนี้4 6 12โอ้กว้างมากครับพ่อ กว้างมาก มีพื้นที่ ตรงนี้ใช้สอยได้กว้างเลยเนาะ เดี๋ยวมาถามรายละเอียดพ่อกันนะครับว่า อ๋อห้องก็อยู่ติดๆกันเป็น2ห้องแบบนี้เลย